สาวจากฝั่งลาวออกเดินทางตามล่าความฝันเพื่อไปสมัครเป็นนักฮ้องในคณะหมอลำชื่อดังในประเทศไทยเฮ็ดเอาคนไทยอีโตนและเอ็นดูกันอย่างหลวงหลายเรื่องราวนี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งและไปฟังนำกัน ก็กลายเป็นกระแสในวงการหมอลำขึ้นมาทันทีเมื่อมีสาวลาวที่มีชื่อว่านางหล้า ลำละคร อินศรีเชียงใหม่อายุยี่สิบสี่ปีอาศัยอยู่ที่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวไล่ตัดสินใจลาจากบ้านเกิดเพื่อไล่ตามความฝันด้วยความมุ่งมั่นที่แห้งกา โดยการมาขอสมัครเป็นนักฮ้องนำคณะหมอลำชื่อดังในประเทศไทยนั่นก็คือคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองโดยสาวหล้าแม่นมีผลงานในการคัฟเวอร์เพลงมาหลายเพลงและยอดวิวก็แตะหลักแสนวิวเกือบทุกผลงานเลยโดยสาเหตุที่เฮ็ดให้สาวหล้าอยากมาเป็นนักฮ้องในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เพราะว่าในเพลงที่เพิ่นคัฟเวอร์นั้นมี เอฟ ซี หลายคนที่คอมเมนต์ว่าให้ลองไปสมัครเป็นนักฮ้องอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิงเพราะเพิ่นก็เปิดออดิชั่นเลือกเฟ้นเอานักฮ้องหน้าใหม่เข้าสังกัดเรื่อยๆอยู่สาวหล้าเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ตัดสินใจส่งข้อความหา boss joe ผ่านทาง Messenger โดย boss joe แม่นเป็นหัวหน้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่า boss joe อาจจะบ่ว่างจึงเฮ็ดให้ทำการตอบกลับสาวหล้าเพียงแต่ส่งสติกเกอร์ยกนิ้วโป้มาเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งปีสาวหล้าเริ่มหมดหวังและต่อมาสาวหล้าได้ทำการเดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครประเทศไทยเพื่อทำการเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยไล่ประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อมาในเมื่อวันที่สิบสองเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสามสาวหล้าไล่ไปไหว้ศาลพระภูมิอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อยู่กรุงเทพและขอว่าให้สมหวังกับสิ่งที่ตนเองปรารถนาทันใดนั้นในตอนแลงของวันที่สิบสองนั้น boss joe ก็ทำการตอบข้อความของสาวหล้าแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วโดยเพิ่นได้ตอบว่ามาไลวันที่สิบสามหาวันที่สิบสี่ หนึ่งวัน อันนี้ก็เป็นข้อความของ boss joe ที่มีการตอบกับสาวหล้าเนาะ และเมื่อฮอดวันที่สิบสามเดือนกรกฎาคมปีสองพั พันยี่สิบสาม สาวหล้าจึงได้ทำการเดินทางต่อจากกรุงเทพมาลงที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อมาสมัครเป็นนักฮ้องกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ก่อนที่จะถึงวันออดิชั่นคัดเลือกเอานักฮ้องหน้าใหม่เข้าสังกัดคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังอีกหลายวันอยู่ แต่ว่า boss joe ก็ใจดีเลยทำการให้สาวหล้าพักอาศัยอยู่นำคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปก่อน และมีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอีกด้วย และในระหว่างที่พักอยู่นำคณะหมอลำนั้น ก็มี เอฟ ซี ทั้งคนลาวและคนต่างประเทศ ฝากเงินมาให้สาวหล้ากันอย่างหลวงหลาย จนสาวหล้าปลาบปลื้มในน้ำใจของ เอฟ ซี หลาย และผ่านไปบ่โดนก็ฮอดวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันออดิชั่น ฮอบคัดเลือก คัดเลือกเอานักฮ้องเข้าสังกัดคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยสาวหล้าก็ได้ทำการเข้าไปออดิชั่นนำ แต่แล้วสาวหล้าก็ยังคงไปบ่ถึงฝัน เพราะว่าเพิ่นบ่ผ่านฮอบออดิชั่นฮอบทำอิฐ แต่สาวหล้าก็บ่ท้อถอยและยืนยันจากวันความฝันในการเฮ็ดอาชีพนักฮ้องเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองและครอบครัวจะต้องสำเร็จ แต่ถึงแม้นว่าความสามารถของสาวหล้าในตอนนี้อาจจะยังบ่ถึงขั้นที่สามารถเป็นนักฮ้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ สาวหล้าก็บ่ยอมแพ้ และในตอนนี้สาวหล้าแม่นมีแผนจะสมัครเป็นแดนเซอร์อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และในระหว่างนี้สาวหล้าก็คงจะมีการฝึกฝนภาษาไทยให้ออกเสียงชัดเจนขึ้นเติม และรอท่าวันที่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดรับออดิชั่นอีกครั้ง แล้วค่อยไปออดิชั่นอีกครั้งก็ได้ แต่ว่าสาวหล้าอาจจะมีข่าวดีก่อน นั่นก็คือสาวหล้านี่อาจจะได้ไปอยู่ในคณะหมอลำเพชรลำเพลิน เพราะว่าหัวหน้าคณะหมอลำเพชรลำเพลินได้มีการเดินทางไปทาบทามนำสาวหล้าว่าอยากมาอยู่นำคณะหมอลำเพชรลำเพลินบ่ประมาณนั้น แต่ว่าสาวหล้านี่ก็ยังบ่ทันให้คำตอบเนาะ เพิ่นนี่ก็นำไปคิดก่อนแล้วจึงค่อยมาให้คำตอบในภายหลัง ซึ่งทางหัวหน้าคณะหมอลำเพชรลำเพลินก็บ่ได้ว่าหยัง เพราะเพิ่นก็เดินทางมาหาสาวหล้าอยู่ที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อที่จะโอ้ลมกันซื่อๆบ่ได้มาเพื่อกดดันอีหยังแต่อย่างใด ซึ่งเฮาก็ติดตามกันต่อไป โดยสำหรับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นตั้งอยู่ที่บ้านแพง ຕຳບົນແພງ ອຳເພີໂກສຸມພິໄສ ຈັງຫວັດມະຫາສາລະຄາມ ປະເທດໄທ ເປັນຄະນະໝໍລຳຊື່ດັງມາຕັ້ງແຕ່ອະດີດຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ สาวน้อยเพชรบ้านแพงໄດ້ຮັບລາງວັນພະລາຊະທານເຖິງສາມສະໄໝ ອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວທັງໝົດຂອງສາວหล้า ลำละคอน อินทรีเชียงใหม่ ທີ່ແອດມິນນຳມາເລົ່າສູ່ທຸກທ່ານຟັງ ຖ້າຫາກວ່າໃນຄລິບນີ້ມີຂໍ້ມູນໃດທີ່ຜິດພາດ ທຸກທ່ານຄອມເມັນບອກກັນໄດ້ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບໄປດ້ວຍຄລິບຂອງສາວหล้าທີ່ເພິ່ນໄປອອດິຊັນເຂົ້າເປັນນັກຮ້ອງໃນສັງກັດຄະນະໝໍລຳສາວน้อยเพชรบ้านแพง ເຊິ່ງກໍຈົບຄລິບນີ້ໄປດ້ວຍຄລິບດັ່ງກ່າວນັ້ນ ຂໍຂອບໃຈໝົດທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວເຮົາມາເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ
มาดูท่านต่อไปนะครับ
ท่านต่อไปนะครับ นางสาวลำละครลำละคร น้องล่าครับ น้องล่า
หาบักข้อกับเกี้ยวไม่กรรมการในหน้าว่าสมปาก
ສະບາຍດີເດີ້ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ຊື່ລຳລະຄອນ อินทรีเชียงใหม่ ຊື່ຫຼິ້ນຊື່ลา
มาจากมาจากไหนจ๊ะ
สะหวันนะเขต
สนในเขตประเทศลาว
โดย
มากับใครจ๊ะ
ມາຜູ້ດຽວ
อย่าว่าศิลปินเดียวเลยเหรอมา
ໂດຍ
มาตั้งแต่วันไหนเอ่ยตัวเอง
ມາຕັ້ງແຕ່ວັนที่อ่าสิบสาม
อ๋อสิบส
โดย
ยังไม่ได้กลับเหรอคะ
าม
อยู่ย่าวตั้งแต่วันสิบสามเลยบอก
โดย
แล้วอยู่ยังไงอ่ะอยู่อยู่กับใครยังไงแบบไหนเอ่ย
ອັນເຊົ່າອັນຫ້ອງຢູ່ ໂດຍ
อ๋อ
อ่ะวันนี้รอมาตั้งแต่เช้าไหมคะ มาแต่เช้าเลยปะคะ
ອັນເຂົ້າມາຊ່ວງອັນສອງໂມງ
ปาดโอเคอ่ะตื่นเต้นหายตื่นเต้นไป
ສອງສາມໂມງ ໂດຍ
หายจากเลิก
ສັ່ນໝົດເລີຍ
อยู่อย่าสั่น
ໂດຍ
อ่ะมื้อนี้มีอย่างมาให้พวกเข้าเบิง
ຢາກມາຮ້ອງເພງ
เพลงหยังค่ะ
ກະຖິນຄືນຖິ່ນ
กฐินขึ้นทิน อ่า
ໂດ ຍ
โอเค อ่ะพร้อมแล้วเนาะอาจารย์เมื่อกี้
ลมเอ๋ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นส ต่อพักใหญ่คิดฮอดผู้บ่าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you อ่ะเพลงอื่นได้ไหมเพลงไทย
โดย
ได้ปะเพลงใดเนี่ยค่ะ
เลือกเขาสะอาย
เลือกเขาสะอายอ่ะ
ของน้องสาวลาอุงอิงโดย
ได้อ่ะลองลองเบิ้ง
เกิบขีบเก่าเก่ากางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ยหน้าบ่อปุยลุยออกทางผู้หายโฟไฟบ้านบ้าน เป็นบุญใจข้าที่อายมาทักอยากหูจักกันอายเอ่ยหัวใจน้องวันหูโตพังสั้นบ่พอ
โอเค อาจารย์สุขุมถามปะอ่ะ
อยู่แขวงใดลูก
ลูกอยู่แขวงสะหวันนะเขต
อ๋อทางสะหวันนะเขตเนาะ
โดย
เคยเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน้าเวทีสดๆเถื่อบ่ลูก
สองเทื่อพอ
สองเถื่อเบิ่งอยู่ไสลูก
อันทำอิฐกับงานวันเกิดพ่อโจเลยกะมือปิดวงพอ
โอ้มาเบิ่งฮอดปีเลย
โดย
มักแห้งเนาะ
โดย
เออดีใจบ่ลูกที่ได้มามีโอกาสจังซี่
ดีใจหลายพอ
ดีใจหลายเนาะ
โดยก็ตื่นเต้นและก็บ่คิดว่าสิได้มีโอกาสมานำเพิ่น
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
อายุยี่สิบสี่ปีพอ
ทางคุณมีบ่ลำได้ขึ้นน้ำวงใดบ่
ก็มีไปงานอิเล็กโทนน้อยๆบ่เคยขึ้นวงใหญ่จักเทื่อ
โอ้ บ่เคยขึ้นวงใหญ่เนาะอ่ะ
โดย
สุมเสียงดีมากเลยลูกเด้อเอาให้หนูประสบความสำเร็จแล้วกันอ่ะครูว่าไง
อ่าโอเคขอถามนิดนึงค่ะน้องน้องลำละครชื่อเพราะมากนะคะขอถามหน่อยว่าเคยเป็นนักร้องที่ไหนมาก่อนไหมคะ
บ่เคย
บอกเคยเลยบอก
โดย
นักร้องลองปกติร้องเพลงอยู่ใส่ลองคนเบิงบอหรือว่า
อัน
ลองฟัง
cover แบบนี้นะ
cover
โดยเพิ่นผู้ใดเฮ็ดให้น้องก็เฮ็ดเบิดเลยสินะ เพิ่นให้โอกาสน้องมาน้องก็รับไว้
อ๋อ อ๋อร้องใน YouTube อย่างเงี้ยเหรอคะ
โดย
มีมีเยอะเพลงไหมทำไว้หลายเพลงไหมจำได้พอจะประมาณประมาณ
คันนับก็ประมาณเจ็ดแปดเพลง
เอาก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ
โดย
กะหลายอยู่นะเออ
อยู่ไก่เซโน่บ่ลูก
บ้านพ่ออยู่เซโน
โอ้
โดย
เราเรามาไทยแบบเนี้ยมาเคยมาทำงานหรือว่าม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 านี่เฉยๆไหมมาไทยเนี่ยมามาลองมาสาวหน่อยมาเบิ่งสาวหน่อยแล้วกะหรือว่ามาเคยมาทำงานหรือจังไหน
ทำอิฐหาทักหาพ่อโจเป็นปีแล้วพ่อก็มีแต่ยกโป้ง
อ้าว
แล้วก็ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าได้จังไดน้อว่าสินะก็อยากมาอยู่นำอยากเป็นสมาชิกองค์กรนำพ่ออยากขอ
เราบอกว่าเป็น
อ๋อ
ขออยู่นำพ่อแล้วก็เลยน้องก็เลยกลับลงไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพได้อาทิตย์หนึ่งโดยกลับไปไหว้พระขอพรปกติก็ให้พ่อโจรับ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมันมาค่ะแล้วก็อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะครูบี้มีอะไรไหมไม่มีงั้นน้อง
โดย โดย โดย
ลำละครชื่อเพราะมากพูดจริงๆก็เดี๋ยวรอฟังผลขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆ
ท่านต่อไปนะครับ นายเอกราชครับ น้องเปียวครับ